แล้วก็มีเมื่อวานนะมีโอริโอมาแทง เอ้ยมี่อะพี่
อ่ะเรื่องอะไรอะ
มี่ลองเล่าให้พี่แจ็คฟังดิ
อ๋อเรื่องไอ้นั่นพี่ ผมเบิกเรือคันเล็กใช่ไหมแล้วก็
อืม
ยังไม่ทันไปไหนเลยกำลังจะออกตัว แล้วมันมีคนเบิกเรือทับ แล้วก็เรือผมคว่ำผมก็เลยไปขึ้นฝั่ง
อืม
แล้วก็เลยถามเขาว่าเบิกเรือทับไอ้ไม่ดูหน่อยเหรอ เขาก็สวนมาทำไมผมต้องดูผมจะเบิก
ชื่ออะไร คนทำชื่ออะไร
มันน่าจะเป็นโอริโอพี่เพราะตอนหลังจากนั้นแทงกัน1-1แล้วก็เกาะมันขึ้นทั้งคู่
ชื่อเปียกป่ะพี่ตอนที่ผมไปคุยกับพี่ต้ามาเขาบอก
อืม โพสเรียกมันมาดิ โพสเรียกโอริโอมาดิ
ก็แต่ไอแต่ผมไปคุยมาให้แล้วนะพี่ แล้วพี่จะคุยอีกรอบไหมแต่เขายังไม่ได้จ่ายอ่ะ
แทงกันเลยเหรอวะไม่มันเดือดร้อนอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอมันเดือดกันขนาดนั้นเลย
ใช่พี่ ให้ผมเล่าต่อไหมพี่มัน
อ่ะแล้วต่อเลย
อาหารหลังเนี่ยผมก็มันก็มีมันก็แบบว่าอะไรนะมันจะเบิกทำไมมันต้องดูคนอื่น เสร็จนี้ผมก็บอกว่าเรือผมลำเล็กอ่ะให้เรือลำเล็กออกไปก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยเบิก แล้วก็มันก็พูดคำเดิมเรือเล็กใช่
เรือเล็ก เรือเล็กคนออกจากฝั่ง
มันเรือ ใช่แต่นี้ผมก็เลยบอกว่าขอค่าพาวหน่อย2,000ก็ได้ เป็นเงินสดเพราะผมไม่มีเงินสด พอมันจิ้มมาให้ผมก็ไม่ให้ผมก็เดินไปเลย
อืม
ครับมันก็พูดอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็บอกว่าเรื่องของมึงอะถ้างั้นผมก็ไปพาวเอ้ยผมก็ไปพาวเลย แล้วผมก็จอดเรือรอแฟนไปด้วย
อืม
แล้วก็สักพักมันก็ขับเรือมาชนแล้วก็เรือมันก็คว่ำ
อ๋ออ้าว
พอเรือ
อะไรของมัน
อะฮะใช่ มันเบิกเรือเล็กมาไล่ชนผมแล้วก็เรือมันก็คว่ำผมก็เลย เรียกมันขึ้นฝั่งมามึงจะเอายังไง
อืม
มันก็ควักมีดมาผมก็ควักมีดแล้วก็หลังจากนั้นก็แทงกันเลย แล้วพอมันตายผมก็อุ้มไปทีซีไปบอกทีซี
อืมมาปะมา
ไม่เรามีเรื่องกับไอ้วันทอสั้นด้วยนี่
ใช่พี่
นี่ต้าปะเนี่ยต้า
รอคุยพี่
ใช่ใช่
น้องมึงทำอะไรไว้เนี่ยเพื่อน
ไปโทรมานี่แป๊บนึงโทร
โอ้โหทำไว้หน้าหมันไส้อ่ะ ต้องดูทางของน้องมึงอะ
คนไหนคนไหนชื่อเปียกชื่อเปียกปะคนที่ทำ
ใช่ไอเปียกไอเปียก
คนไหนคนไหน
แป๊บนึงมันบอกว่ามันน่ามันบอกว่ามันจะมาตอน3
อยู่ปะ
ทุ่มป่ะ
อ๋อ สามทุ่มก็คือ airdrop ใช่ไหม
กูฟังแล้วแบบว่าน้องไอคนนั้นแม่งพูด น้องพวกนั้นแม่งยังไม่อะไรเลยเฮียทำเป็นเก่าเฮียกูยังหมั่นไส้ให้กูด่าแม่งตั้งแต่ตี 4ยัน7 โมง8 โมงอะ
ผมมึงไม่ใช่ธรรมดาคือแม่งไล่แทงแล้วแม่งไล่ชนเรือเขาอีก
กูฟังหมดอ่ะกูได้ยินหมดอ่ะ
ทำทำไม
รอถามมันรอมาอันนึงอ่ะเดี๋ยวโทรตามไป
ได้ได้ลองโทร
ให้ผมไปเอาอย่างเข้าแก๊งได้ไหมพี่
พาเฟิร์กไปขึ้นไม้ให้เรียบร้อยไป
อ๋อได้ได้ตามไปดิ
แล้วก็พาอย่างไปด้วยไป
ได้ครับพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ติดไม่รับ3 ทุ่ม
ไอ้เหี้ยพูดตั้งนานนี่เหี้ยเปิดไมค์เงียบ เดี๋ยวไปเล่นร้านเพชรก่อนนะเดี๋ยวอีกแค่10 นาทีอะ
ได้ได้
ได้เดี๋ยวเรียกไอ้เปียมาให้
หลังร้านเพชรมาหลังร้านเพชรมา
ได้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 
เออ
พี่ต้าไปด้วยพี่
มีอะไรไหมมี่น้อง
ไม่มีเลยพี่หลังจากนั้นผมก็ไปทีซีผมก็ไปฟาร์มต่อ
คุยเลยใช่ปะ
ใช่ ผมบอกทีซีผมก็ออกมาเลยก็บอกว่ารอพวกพี่ๆมาเพราะผมไม่อยากคุยกลัวข้ามหน้า
อ๋อ กลัวหัวร้อนใช่ปะ
ใช่ตอนนั้นตอนแรกก็ไม่ตอนแรกก็ฉุนนิดเดียวแต่พอมันไล่ชนน่ะฉุนเลย
หัวร้อน เนี่ยเรื่องเด็ดกีฬาดำ เขาตามหาไอ้คนชื่อเปียกกันให้ควักเลยตอนนี้มึงฟังดิมึงฟังดิ
มาแล้วดิ
อาเธอร์เยี่ย
เฮ้ยพี่เมย์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่เลิฟสวัสดีครับ
คิดถึงครับ
คิดถึงครับพี่เลิฟ พี่เปาสวัสดีครับพี่ พี่ต้าไปไหนอะพี่ อ๋อโอเคโอเคพี่ชาย
น่าจะฉุนกันสุดๆอ่ะ เพราะว่าน้องน้องกูได้กระทืบ
เอาดีพี่
เมื่อกี้มึงไม่นั่งมากับกูวะ
มันอะถ้ากูไม่ห้ามอะ น้องกูได้ก็น่าจะล่อแก๊งมัน
โอ้โห
<laughs> กูแบบโอ้โหอะไรอะมึงไปข้าวเฮียอะไรอะมึงไปห้าวทำไมอ่ะ
อืม
ไอสัตว์
ไม่แต่คนชื่อเปียกมึนๆนะ เฮ้ย โทรหาพูดเปียกคุยเปียก
ใช่เปียกเดียวกันปะใช่เปียกเดียวกันปะ
ฮัลโหลเปียก มาแลนสีมินดิ
คนล้มห้ามข้าม
สีมินแลนพี่แจ็คอะ พูดเปียกไอ้เหี้ยเปียกนี้โทรมา
เฮ้ยมีใครมีรถไปรับไอ้วิลลี่วะรถสี่อ่ะ
ที่ไหนพี่
อยู่เลเวลล่างแล้วเลเวลล่าง thank you thank you <laughs> ไอ้เฮียนี่มันขี้น้อยใจนะไอ้สัตว์
ไอ้โกดไอ้โกด
ไอ้เปียกคงยังไม่ตื่นเร็วๆนี้หรอกปะไอ้เฮียมันนานอย่างวะมันเรียกกันยังไงวะเนี่ย ไอ้เปียกอะไรนะกู
ผมว่าอาจจะเรียกแล้วแต่โทรไม่รับป่ะพี่ ไม่ตื่นป่ะพี่
เออเพราะปกติมันตามกันได้หมดไงของโอริโอ
เพราะ ใช่ผมเห็นมันชอบลากยาวยันเช้าเลยนะคนเนี้ย แบบยันสาม9 โมง10 โมงอะ น่าไม่ตื่นหรอกพี่ผมว่าไม่ตื่นง่ายๆหรอก
ไอ้ต้าบอกนั่งด่าตั้งแต่ตี 4ยัน7 โมง พี่มาแทงน้องพี่อะแทงไอ้มี่ด้วยนะ
อุ้ย
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
เนี่ยครับ
ไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ก็พี่เธอบอกพี่เธอบอกอยู่ไหนผมถามโทษ
อ๋อไม่ลองใจเฉยนะลองใจเฉยนะ
เหนื่อยเองเลยวะไอ้มี่อะ
ใช่พี่
แฟนอะคนเดียวกันปะ
คนละคนพี่
อ๋อคนละคนใช่ปะ
ใช่พี่คนละคนพี่คนเหมือนกันแต่เราไม่เหมือนกัน
ไม่อันนี้พี่แค่ทดสอบนะ
ทดสอบอาการออกเกิน
คนละคนที่พี่ของผมคนเดียวพี่ one more time เฮ้ยแปลว่าอะไร one more time แปลว่าอะไรเปียก
แปลว่าเธอจะกลับมา
One more
ปัญญาอ่อน
พี่แจ๊คครับมันมาแล้วครับพี่
ไหนครับเรียกมาเลยเรียกมาเลยครับจะได้รีบไป TC เอ้ยไอมี่มึงอยากได้อะไรปะน้องอยากได้พิเศษปะ 5M 2 ล้าน3 ล้าน
แล้วแต่พี่เลยผมไม่มี
ได้น้อง
เฮ้ยแต่คนชื่อเอมี่คนนี้เขาขยันจริงนะ
ใช่
พี่แจ็ค
พี่
ใช่ปะผมเห็นตั้งแต่แฟน
เอมี่มึงอยากได้รถโลเพิ่มเหรอได้ข่าว
บ้านตลอดเลย
ได้เดี๋ยวบูให้
รถโลเพิ่มเหรอ
ไหนครับคนไหนคนไหนคนไหนชื่อเปียกครับคนไหนชื่อเปียก
อยากได้เรือโลเพิ่มเหรอพี่
ไหนครับคนไหนคนไหนคนไหน
สองคันพี่เอาไว้ปล่อยเช่าได้
หน้ากากพี่ไอ้อะ
ไปทำอะไรไว้ครับวันนี้
อ๋อเมื่อวานผมไปเบิกเรือทับเขา
ก็คือยอมรับไหมว่าผิดใช่ไหมผิดไหมเองว่าผิดไหม
ผิดครับเรือผมมันคันใหญ่
พี่ล็อกไฟยึดหน่อยนะ
เบิกพร้อมกันแล้วมัน
ไม่เรื่องไปดวลเนี่ยเขาไปมัดมือแทงเขาเลยเหรอถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะมันทะเลาะกันแค่เรื่องเรือมันถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะ
เขาบอกว่าเนี่ยครับจะให้ตังค์ผม2,000แต่เขาไม่ให้ผมอะ เอาเขาด่าผมด้วยตอนแรกอะ ผมก็เลยแบบ ไปแทงเขาครับ
2,000เนาะแค่2,000ก็คือมัดมือแทงกันเลยมึงอยู่ยุคไหนมึงอยู่ยุคอันธพาลไหมใช่ไหมเอ็งอยู่ยุคอันธพาลปะ
ไม่ใช่ครับ
ก็คือน้องผมในแก๊งเนี่ยก็คือเบิกเรือเล็กมาแล้วไม่ได้ขยับเรือถูกไหมเพราะกำลังแบบเพิ่งเบิกเลยใช่ป่ะมี่ใช่ไหม
ใช่พี่เพิ่งเบิกแล้วก็กำลังจะออกตัว
ก็คือเบิกเวลาใกล้ๆกัน
น่าจะใช่พี่น่าจะ
เอางี้ไหนๆเป็นอันธพาลใช่ปะเดี๋ยว เอาเองคนเดียวอ่ะ2,499,000 2499
2,400,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยุคอันธพาลเองได้เลิกเป็นอันธพาลไงจะได้เลิก
เก่าไม่ใช่เหรอมึงอ่ะเก่าไม่เหรอ
จะได้เลิกไปมัดมือชกกับคนอื่นเขาไอ้มัดมือแทงกัน เพราะว่า
ถ้า2 ล้านงั้นผมขอพรุ่งนี้ครับ
2 ล้านพรุ่งนี้
ผมมี
ไม่เดี๋ยววันนี้เองเล่น test อะไรเรียบร้อยเลยก็คือวันนี้ไม่ต้องจ่ายหรอกก็คือไปหาพรุ่งนี้ได้ ถูกไหมแต่ว่า อันนี้ก็คือถ้าเรื่องนี้มีอีกรอบหนึ่งก็คือกูกระทืบแก๊งมึงแล้วนะ
ครับพี่
เออมึงกระทืบแก๊งกูเลยเดี๋ยวกูกระทืบมันนอกข้างนอกเอง
โอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรเดี๋ยวไปเจอ TC เพราะ TC เขาเรียกแล้วป่ะเจอ TC ป่ะไป test กัน เรียบร้อย2,499,000นะ ตามนั้นไม่รู้เรื่องนะโอเค
โอเคโอเค
ไปเราไป TC เลยพวกเราไป
เงินที่เขาจะให้มีให้หมดเลยนะ
เมื่อยเปล่า
มี
เฮ้ยเปียกโปโลไม่รู้ว่าพี่ชายอยากจะมีรถสี่ป่าวะเขาไม่จะมี
มีป้ามีป้ามีป้า
พี่มีป้า
เฮ้ยเบิกรถไป TC กันด้วยเราไปมึงเดี๋ยวกูรถสี่มีอยู่แล้วน้องไอสัตว์ใจเย็น
พี่ชาย
สวยครับสวยครับรักพี่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับผม
ตาจะกระทืบข้างนอกเลยสัตว์ เกินไปเฮีย
พี่ตาใจเย็นนะพี่ตาพี่ตาอยู่ปะ
เอาเบิกก่อนเอาเบิกก่อน
ไม่ระบบพี่ตาจะเป็นงี้พี่ ระบบพี่ตาระบบ
ถ้าทำอะไรไม่ดีในเกมคือโดนนอกกระทืบนอกเกมเหรอ
ไม่ก็เขาก็นี่ไงน้อง น้องเขามึง
มึงอะไรเฮียมึงจริงจังเฮีย
มึงเสือกอ่ะมึงเสือกไอสัตว์
2499 เดี๋ยวว่าผมรู้อยู่แล้วอันนี้เขาไม่ได้เบิกใช่ไหมอันนี้เบิกไหมครับไม่ได้เบิกใช่ไหม
เล่นเปล่า
พี่กาแต่ตลก
เคยฟังเพลงโอเปร่า2499ไม่เคยฟังนี้มึงฟังแต่มึง
ใครที่บอกว่าเฮียตาด่าเล่นๆเนี่ยมึงลองไปฟังมันนั่งด่าได้นะถ้ามึงอยากรู้
คือมึงนั่งดูแต่คาแลน
เจอดีซีเจอดีซีนะเจอดีซีนะ
เฮ้ยไอจีเฮียโปโลนี่เฟี้ยวจริงนะแต่มึงติดตามใครนะเปียกมันติดตามใครนะ
ติดตาม
เฮ้ยเจ้าผู้หญิงทุกเวลาเลยก็ไงอ่ะยังไง
เฮ้ยแฟนกูแฟนกูครับแฟนกูครับ
จริงป่ะเพื่อนแฟนมึงจริงป่ะ
พี่จักแฟนผมไปเคลียร์หน่อยเด็ก
จริงนะแฟนเปียกจริงนะเมื่อกี้ โอ้แฟนมึงคุย
น้องกูแค่ซื้อ EXP น้องเป็นอะไรมันห่วงอะไร
มันสะดิดสะดิ้งอะไรขนาดนั้น
พี่ไอเปียกตายไอเปียกตาย
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ปะมันหายไปในรถอ่ะอ๋อมันแคสพี่มันแคสมันแคส
เย้ เย้
ครับครับเฮ้ยจะตกใจเลยอะไรเนี่ยเอ้า
ไอ้สตาร์ค
อุ้ยแม่งมาฟูกันหมดเลยวันนี้น่าจะมันจัด
โหแหลกไปเนี่ยพี่
โอ้
สตาร์คหรือซีไน
สตาร์คมีโลโก้สตาร์คสตาร์คสูตรเป็นสีเมื่อกี้แต่ว่าซีนายจะเป็น
แล้วสตาร์คตีใคร
ไม่มันใส่สูตรมาเล่นไอ้เนี่ย
ผมมารอเล่นเนี่ยพี่มาฝึกอ่ะอุ้ยเอีย
เอาง่ายๆอ่ะ
เอาง่าย เวทดูโรลลิ่งดาว
เอาง่ายไปดูโรลลิ่งดาวไอ้ที่พวกที่นี่ไม่ทันหรอกไอ้ที่มันเด็กพศ25
ไม่พี่ผมก็ไปตอน
พวกที่นี่มันเด็กพศ256อ่ะพี่
เอาง่ายเวทดูโรลลิ่งดาวสวยที่โปโลนั่ง
เอาง่ายคือไอ้พวกนี้มันคือเด็กที่เข้ามาเล่นเฟรมตอน256ไอ้ตอนที่เขาเล่นกันตอน256 2 3มันยังไม่เล่นเลย
ใช่ใช่
ไอ้หนุ่ม
ปวดหัวใจเลยไปงั้นเดี๋ยวผมไปเล่นเอ็มละจบ
ไอเด็กเหอะ
ยังอยู่เอซับยังอยู่
มันจะไปขึ้นเอซับเลยเหรอเฮ้ยเกินไป
เนี่ยมันถามเนี่ยแก๊งเอซับเดี๋ยวผมมันถามถึงหาเอซับ
เอแคสเหรอเดี๋ยวพี่กระทืบเป็นก็ได้นะจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมชอบแก๊งเอซับครับ
อ๋อ
ไม่ชอบอ่ะ
ก็ถ้าไอ้วิลลี่บอกมาแล้วถ้าสมมติเอซับโดนอะไรสะกิดขึ้นมาไม่ว่าใครก็ตามอ่ะเดี๋ยวพี่กระทืบโอริโอเลยถ้ามาถามเงี้ย
วางแผนอะไรแน่เลยหน้าตาแบบนี้อมอะไรไปในแก้ม
เอาสีอะไรวิลลี่สรุป มา
สีน้ำตาล
ไม่เอาเดี๋ยวมึงหนีเดี๋ยวกูให้ตอนหลังซ้อมด้วย
เอ้า
หนีง่ายด้วยตัวเนี้ยชอบหนีด้วย เล่นกี่โมงครับทีซี ไปที่น้ำพุเลยใช่ไหมครับใช่ไหม กูคุยกับใครเนี่ย
พี่เสือครับพี่โอ